ครับ สวัสดีครับ เราก็มาโกดังโทหนึ่งครับ เช่นเคยครับ เอาไปไหนล่ะ วันนี้เหลาไม่อยู่ โอ้ เขาเคลียร์ดิน เคลียร์โกดังเรียบร้อย เขามา เขาก็มาเคลียร์ดิน เคลียร์ดิน <laughs> เอาแมคโคร แมคโครเข้ามาจอดข้างใน จอดข้างในครับ ทีนี้ก็สบายเลย ที่นั่งเล่น นอนเล่น สบายๆ สงสัยพากันไปเอาน้ำครับ เมื่อวานไม่ได้รดต้นไม้ เมื่อวานน้ำไม่มี เลยไม่ได้รดต้นไม้ โอ้ พอดีเลยตัวนี้ หกล้อ หกล้อเขาก็เอามาจอดข้างในแล้ว เขาปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อน ฝนทำท่าจะตกก็ไม่ตก เมื่อวานก็ตกนิดเดียว เขาปรับที่โกดังเรียบร้อยแล้วครับ ย้ายที่ย้ายทาง สงสัยไปเอาน้ำครับ มาไม่เห็นใครอยู่เลย เหลา ก็เถ้าแก่เข้ามาจากเที่ยวแล้ว เขาก็พากันปรับโกดงโกดัง พากันปรับดิน ปรับดินปรับอะไร ผมก็อยู่ ผมก็ไม่ได้มาเช้า ผมจะมาหาเฉพาะช่วงเวลาบ่ายๆ ครับ มาหาเหลา มาหาเหลา มาเล่นกับเหลา แต่นี่ก็เถ้าแก่เข้ามาแล้วก็ เขาก็พากันปรับเนาะ ปรับดิน เอาแมคโครขูดขูดโกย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 ก็ดันนิดๆ หน่อยๆ ดันแล้วมันก็ดูแบบสะอาดเลยทีนี้ ดูแบบสะอาดหูสะอาดตา นี่ก็เหลือแต่ เขาจะ เอาลูกพ่วงมาจอดถอดข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวก็คงจะมาแหละครับ เขาไปเอาน้ำกัน ไปซื้อน้ำจาก สายโทร2เดี๋ยวนั่งเล่นสักพักหนึ่ง นั่งรอสักพักหนึ่ง โอ้ดันหินออกแค่นี้แล้วก็เอาเข้ามาได้แล้วรถพ่วง เลี้ยวเข้ามาได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็มาเล่นกับเหลา มาคุยกับเหลา เดี๋ยวเขาดูเข้ามา เขาจะให้ลากลูกพ่วงมาเก็บข้างในหรือว่าแบบไหน ก็คอยดูครับ มันก็สะอาดหูสะอาดตาไปเนาะ ถ้าทำให้มันเรียบร้อยตั้งแต่นานมันก็นั่นแล้ว ยกได้ตั้งเยอะแยะ รถ ไม่ต้องกลัวชนนะ เจ้าส้มลาย เปิดราคามาแล้วเจ้าส้มลาย มันก็ว่าไปโอนเสร็จก็จะใส่ปลาย ใส่แค่อันเดียวก็พอแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ใหญ่ ใส่ปลาย พอให้มันนั่นหน่อย ไม่มีใครอยู่เลยครับ เงียบกริบเลย ก็ไปเอาน้ำกัน ก็แบบคลิปนี้บ๊ายบายครับ